สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผมอยู่ ทุ่งกุลาฮ้องไห้เนาะครับเนาะ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ เหมือนฝนจะงดไปแล้วครับ ยามมื้อเช้าหมอกหนาครับหมอกหลายเหมือนจะเข้าแบบ อ่า คล้ายๆสิเข้าเป็นหน้า หน้าหนาวครับพี่น้อง ฝนก็งดงดแล้วหมอกหลายๆยามตีสี่ตีห้าดาวเต็มฟ้าครับหมอกหนา เช้ามาครับพี่น้อง กลับมาเมืองหน้า เขา หอมมะลิ อ่าทุ่งกุลาฮ้องไห้นะครับพี่น้อง <coughs> เพจเฮากะมีทั้งข้าวเหนียว ข้าวเจ้าครับพี่น้อง มื้อนี้จะพามามึง แปลงข้าวเหนียวหลังจากที่เฮา พ่นปุ๋ยไปหนึ่งอาทิตย์ครับพี่น้อง อ่าตอนมาพ่นก็อาจจะเหลืองๆแน่ครับพี่น้องอ่าหลังพ่นก็ ก็ได้ได้ผล อ่าเขากับ เริ่มมีความเขียว ครับพี่น้องเมืองความแตกต่าง นี่ครับหมอกหนาครับพี่น้อง น้ำหมอกขนาดแดดออกแล้วครับนี่เจ็ดโมงสิบแปดโมงแล้วครับพี่น้อง ยังมีน้ำหมอกน้ำค้างเต็มใบเขานะครับพี่น้อง ลมยังบ่ทันอวย ลมอวยปลาบืนหมอกหนาก็เริ่มหนาวนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้ลมยังยังนิ่งๆ แต่ว่าหมอกเริ่มมีแล้วครับพี่น้อง แปลงนี่ที่ผมมาพ่น ปุ๋ย ปุ๋ยหมักยูเรียน้ำให้พี่น้องเมืองนะครับเนาะ ผมก็พ่นได้อาทิตย์หนึ่ง ฟังสายนี่นะครับเนาะนี่ฟังนี่ที่พ่น ข้าวเหนียวทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับพี่น้อง แปลงนี่ เสียงอาจจะ <laughs> เปลี่ยนแน่ครับวัดครับเป็นวัดอากาศเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวฝนเดี๋ยว หมอกครับพี่น้อง นี่ครับมีน้ำนี่น้ำน้ำบ่หลายครับเพราะท่วมหลังดินนี่แหละครับ อ่ากะพอได้พ่นปุ๋ยครับแห้งเลยกับพ่นบ่ได้ครับแห้งเลยพ่นเขาก็สิเข้มก็สิไหม้ ตายนะครับเนาะต้องมีน้ำแน่ พ่นลง ยามแดดอ่อนๆครับยาม ส่วนมากผมสิพ่นยามพอแรงครับ อันช่วงใด ยามพอแรงฟ้าฝน ก็เป็นยามมื้อเช้า บางที่พ่นก็ทั้งฝนทั้งฟ้านะครับเนาะ กำหนด เวลาตายตัวก็บ่ได้ครับแต่ว่าพ่นช่วงแดดอ่อนๆครับ ตั๊กแตนครับพี่น้องตั๊กแตน ปลอดสาร ปราศจากยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับเนาะมาเมืองหน้าก็สิมี หญ้ามีดอกหญ้า นี่ตั๊กแตนมี ผีเสื้อมีแมงคันโซครับพี่น้อง มีหญ้ามีดอกหญ้า พี่น้องเพิ่นก็ มาตัดหญ้าออกให้เพิ่นเอาไปให้งัวตั๊กแตนพี่น้องตั๊กแตนแมงมุม ธรรมชาติ แต่ว่าปลานี่สิบ่ได้ยินเสียงปานใดครับ <laughs> เพราะว่า อ่า มันแรงโดน ปลาก็บ่ทันมี เสียง เสียงตั๊กแตนเสียง แมง ครับประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่น้องพาพี่น้องเมืองแดดก็เริ่มแห้งละ เขาก็ได้น้ำหมอกนี่แหละครับ ต่อไปนี่ก็สีเขียวสีงามรอออกร่วงครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะเอาบรรยากาศทุ่งกุลาหน้าแปลงข้าวเหนียวให้พี่น้องมึง ไปสำนีก่อนครับสวัสดีครับ